สวัสดีทุกคนก็มาพบกับจุ้ยแล้วนะนี่แล้วก็มีหมี
เพื่อนร่วมทริป
เพื่อน love เพื่อนรักนะวันนี้เราสองคนจะมา พูดเกี่ยวกับการเดินทางมาสมุยนั่นเองซึ่งอย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าการเดินทางสมุยนั้นที่นิยมกันเนาะเราสามารถที่จะบินตรงมาลงสมุยได้เลยหรือเรามาลงบินลงเออสุราษฎร์ธานีแล้วก็ค่อยต่อรถต่อเรือมาอีกทีเนาะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเรานั่งรถทัวร์
สนามบินสุราษฎร์ เออ
มาเลยเนาะอ่าแล้วก็สำหรับคลิปนี้จุ้ยจะมารีวิววิธีการเดินทางที่ลงสนามบินสุราษฎร์แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าจริงๆแล้วพวกค่าใช้จ่ายต่างๆหรือความคุ้มค่าอ่ะอย่างแรกเลยเรามายังไงหมีสมุย
อ่า โอเค เราจองตั๋วเอ่อเครื่องบินบินดอนเมืองสุราษฎร์
อ่าก็ราคาจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆใช้กับของสายการบินไหนคือจะเป็นขั้นแรกที่ต้องเสียไปพอเสร็จแล้วปุ๊บก่อนที่เราจะมาบินนะคะอันนี้คือขอแนะนำดีกว่าว่าเราควรจองตั๋วเรือและรถอะมาไว้ก่อนเลยเพราะว่าสมมติถ้ามาหน้างานเงี้ยถ้ามันไม่มีหรือมันไม่มีรอบของเราอะก็อาจจะแบบว่า
อืม มันต้องรอไปอีกชั่วโมงสองชั่วโมง
รอไปอีกอะไรเงี้ย อย่างเช่นพวกเราเราลงเครื่องตอนแปดโมงครึ่งนะแล้วก็เราจองตั๋วเรือกับรถอ่ะก็คือเราขึ้นรถประมาณเก้าโมงสิบห้าเนาะเออแล้วก็เรามาถึงแล้วก็ในกำหนดการคือจะมาถึงที่เกาะสมุยประมาณเที่ยงครึ่งนั่นเอง
อืม ไม่ ใช่ใช่ไม่ต้องไม่ อืม
อืมซึ่งจะบอกก่อนว่าการที่เราจะมาสมุยอ่ะจะมีสองเจ้าหลักๆเลยก็คือจะเป็นราชาเฟอร์รี่หรือจะเป็นซีทานซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่าเอ่อที่พักของเพื่อนๆหรือจุดรับรถหรืออะไรของเพื่อนๆน่ะอยู่โซนไหนอย่างเช่นของเราเนี่ยคืนวันแรกเราจะอยู่ที่หลีป่าน้อยซึ่งจะใช้ราชาเฟอร์รี่ซึ่งมันจะใกล้กว่านะแต่ถ้าเป็นของซีทรานเฟอร์รี่มันจะไปอยู่หน้าทอนซึ่งมันอยู่คนละ
อืม เออ
เอ่อที่กันนะก็อันนี้ฝากไว้ด้วยโอเคงั้นเรามาเล่า ตอนที่เราลงจากสนามบินสุราษฎร์ดีกว่า
อืม
อื มอ่าตั้งแต่เราลงมาสนามบินสุราษฎร์สิ่งแรกที่ต้องหาเลยก็คือเคาน์เตอร์เจ้าที่เราจองไว้ในของเราราชาเฟอร์รี่จะบอกว่าพอเราออกมาจากประตูที่เรารับกระเป๋าอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราหันไปทางซ้ายสุดเลย
เออ
อันนั้นคือจะเห็นเลยของราชาเฟอร์รี่ฮะ
ใช่แต่ของเจ้าอื่นๆเขาจะอยู่ข้างหน้าไง
ใช่ก็คืออยู่ไปถึงแล้วปุ๊บเราก็ ยื่นอีเมลที่เราจองไว้ในระบบอะครับก็คือจองไปซึ่งราคาที่เราจองรวมทั้งรถที่เราจะไปท่าเรือดอนสัก
อืมแล้วก็
แล้วก็ข้าม
เรือเฟอร์รี่
แล้วก็ตั๋วเรือเรือเฟอร์รี่ก็ราคารวมแล้วก็คือคนละอยู่ที่สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยใช่
ใช่พอปุ๊บเสร็จแล้วเขาก็จะมีเหมือนเอกสารมันจะมีสติกเกอร์วงกลมให้แล้วก็จะมีเอ่อตั๋ว
อ่า
ที่ได้มาคือจะเป็นตั๋วรถแล้วก็ตั๋วเรือ
เออ กับเรือ ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์เออตรงตรงท่าเรือ
อืม ใช่พอพี่เขามาเรียกแล้วเนาะเราก็เดินไปที่รถซึ่งตอนแรกภาพจินตนาการอะของเราอะเราคิดว่าจะเป็นเหมือนรถแบบว่า
อืม รถมินิบัส
รถทัวร์เออมินิบัสแบบว่าเล็กๆอะไรเงี้ย
เออแล้วคนก็จะประมาณนึงคิดว่าคนจะแบบเอ้ยเยอะอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเขารอเราหรือเปล่าวะกูก็รีบเลยจะลากของไป
อืม เยอะอะไรเงี้ย ใช่ พอเขาบอกว่าผู้โดยสารมาครบแล้ว
เออเขา
เขาบอกผู้โดยสารมาครบแล้ว
กูก็แบบอืมรีบกูรีบกูจอน
โอเค ก็เลยจ้ำเราเห็นรถตู้สองคันก็เลยก็
อืม
อืมก็รถตู้แหละอะไรเงี้ยแต่พอเปิดประตูปึ้ง
เออ
พอเห็นคนในรถปั้ง หนึ่งคนทวน
หนึ่งคนถ้วน
ก็คือเราเป็นคนที่สองและคนที่สาม
แล้วก็แบบหันไปถามพี่คนขับนิดนึงอันนี้คือเดี๋ยวจะมีมาอีกไหมคะ หมดแล้วครับน้อง
ขึ้นเลยเลย
กูก็เลยขึ้นเลยนั่งนั่งตรงไหนก็นั่งจะแบบก็คือแบบว่าเออมันก็ดีตรงที่ได้เว้นระยะไง
อืมใช่ใช่พอเราขึ้นรถตู้เสร็จแล้วปุ๊บก็เราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งคือเราขึ้นรถ
หนึ่งตื่น
หนึ่งตื่นก็ <laughs> แต่ก็นะจำได้ว่ารถอะออกตอนเก้าโมงสิบห้า
อืม
โอเคแล้วก็เหมือนนั่งมาเรื่อยๆแล้วก็พอมาถึงที่ราชาเฟอร์รี่เหมือนเขาจะมาจอดให้ตรงหน้าปากทางก่อนเนาะซึ่งตอนนั้นอ่ะ
อ่าใช่
ก็ตอนสิบโมงครึ่งแล้ว
ก็ประมาณ
ก็ประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีปะเออชั่วโมงสิบห้า
อืมประมาณนั้น
ซึ่งพอถึงข้างหน้าแล้วอะครับเราก็ต้องนั่งรถสองแถว ของราชาเฟอร์รี่อะเข้าไปในที่ท่าเรืออีกทีนึงซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันรวมไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่แต่ก็มันก็ไม่ได้ไกลกันมาก
อืมใช่ก็ประมาณ ห้านาทีมั้งพอรถสองแถวไปลงปุ๊บเขาก็จะมีเหมือนที่จุดพักผู้โดยสารเนาะให้นั่งรอตรงนั้นได้มีห้องน้ำมีห้องอาหารมีอะไรนะก็สามารถไปนั่งได้เลยซึ่งจะบอกว่ามันก็โอเคอะคือเราไม่ได้รีบมากเพราะว่าจริงๆอะพอใครจะจองตั๋วครับตั้งแต่เว็บแล้วมันจะบอกเลยว่าสมมติถ้าคุณขึ้นรถตอนเก้าโมงสิบห้าคุณจะได้ขึ้นเรือรอบตอนสิบเอ็ดโมงเพื่อที่
อืม อืมเหมือนเขากะเวลามาให้แล้ว
ใช่เขากะเวลามาให้แล้วอะไรเงี้ย ก็พอไปถึงเรือปุ๊บเราโดนเรียกขึ้นเรือประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆเลยเนาะเพราะว่าเหมือนเขาจะเอาคนที่เป็นคิวเรือของไปเกาะพะงันอะขึ้นไปก่อนตอนสิบเอ็ดโมงตรงอะไรเงี้ย่
อืมใช
ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆก็เรียกขึ้นแล้วก็กว่าจะได้ออกจริงก็คือตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเรามาถึงที่เกาะสมุยครับก็ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้ว ก็เท่ากับว่าเราใช้เวลา ทั้งหมดในการเดินทางมาสมุยบินลงสุราษฎร์
ชั่วโมงหนึ่งอะ
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะเจ็ดโมงยี่สิบจนถึงแปดโมงครึ่งมา landing ที่สุราษฎร์ธานี
เออ
แล้วปุ๊บเราก็ใช้เวลาเก้าโมงสิบห้า
อืม
ขึ้นรถแล้วก็มาถึงท่าเรือประมาณสิบโมงครึ่งอ่ะตีไปเลยกลมๆแล้วก็ เราขึ้นเรืออีกทีก็ประมาณสิบเอ็ดโมง แล้วมาถึงที่สมุยก็บ่ายโมงเท่ากับว่าเราใช้เวลาทั้งหมดเกือบ
บ่ายโมง
หกชั่วโมงกว่า
ครึ่งวัน
ครึ่งวันนั่นคือเวลาที่เราเสียไป
อืมใช่
อ่ะเรามาพูดสรุปดีกว่าว่าจริงๆแล้วการที่เราจะเดินทาง มาบินตรงหรือบินมาลงสุราษฎร์อะไรที่มันแปลกหรืออะไรที่มันได้ไม่เหมือนกันดีกว่า
ถ้าบินตรงมันก็ประหยัดเวลามากมากถึงมากที่สุด
อืม อาตีไปเลยว่าสามชั่วโมงเนาะเพราะว่าอากว่าที่เราจะไปเช็คอินไปที่สนามบินเช็คอิน
อืม
แล้วก็ขึ้นเครื่องก็บินประมาณชั่วโมงครึ่ง
บิน ใช่ไม่น่าไม่น่านานเออ
ไม่น่าเกินอืมแต่ในเรื่องของราคาไงถ้าบินตรงมันก็จะอาจจะสูงหน่อย
ใช่ อืม
แล้วก็สมมติถ้าบินลงสุราษฎร์อะไรเงี้ยก็จะเสียค่าใช้จ่ายค่าเครื่องบินก็ประมาณพันห้าจนถึงสองพันก็เหวี่ยงประมาณนี้ตีเป็นสองพันเลยแล้วกันแล้วก็ค่าเรือกับค่ารถที่เราเสียไปคืออีกสี่ร้อยบาทก็เท่ากับประมาณสองพันสี่
บินไม่ อืม สองพัน สี่
ซึ่งราคามันก็จะต่างอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อยอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองคิดดูว่าเออเจ็ดร้อยกับแปดร้อยเนี่ยมันคุ้มค่ากับที่เราจะต้องเสียไปหรือเปล่าแล้วก็การเดินทางในการต่อรถต่อเรือที่จะต้องเสียไปอีกอะไรเงี้ยเพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมหรือถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยฉันชอบการนั่งเรือฉันชอบการมองเห็นวิวต่างๆหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันก็มันก็เทคได้นะ
อืม เออ ใช่มันแล้วแต่มันแล้วแต่คนใช่
มันแหละ feel ของคนแล้วก็ความต้องการของคนนั่นแหละก็อยู่ที่แผนการเดินทางของเพื่อนๆของแต่ละคนด้วยนั่นแหละ
ใช
ว่าจะต้องการแบบไหน
่
feel ไหนก็สำหรับส่วนตัวคิดว่า ถ้ามาอีกก็คงบินตรงแหละ
เพราะว่าเราลองกันมาหมดแล้ว
อ่าใช่เราลองกันมาหมดแล้ว
ตั้งแต่คือแบบเคยมาสมุยตั้งแต่นั่งรถรถทัวร์
อืม
แล้วนั่งรถทัวร์มาหนึ่งทริปแล้วก็อะไรนะอ่ามาทริปเนี้ยอ่ะลองเอาลองลองตัดตัดเรื่องของเวลาเพราะว่ารถทัวร์ใช้เวลานานมากก็คือ
อืม ก็คือครึ่งครึ่งอันนั้นคือ
วัน
ครึ่งวันจริงๆคือสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงอันนั้นแค่รถทัวร์นะจ๊ะเออแล้วก็อาจจะเมื่อยด้วยอะไรอย่างนั้น
อืมใช่เพราะว่ามันแบบยืดเส้นยืดสายไม่ได้มายืดเส้นยืดสายคือบนเรือ
เข็ด บนเรือคือเข็ด
ซึ่งเข็ด
เข็ดเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็เออ มาแบบเครื่องบินดีกว่าแต่ต่อไปถ้ามาอีกก็คงจะบินตรงแหละเก็บตังค์
อืม ใช่เก็บตังค์ใช่คงเอาเวลาเรียกว่าซื้อเวลาดีกว่า
เออก็บางคนนะเขาก็อาจจะมีปัจจัยของแต่ละคนอะ
อืม ใช่
อย่างเช่นด้วยเรื่องอายุ
ใช่ อืมนั่งนานไม่ได้อ่าใช่ถูก
สภาพร่างกายเอออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าการบินอ่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเท่ากัน
ใช่
แต่แค่ พออีกชั่วโมงนั้นคือมาถึงสมุยแล้วอีกชั่วโมงหนึ่งก็คือยังต้องไปนั่งต่อรถอยู่เรือเออ
ต่อเรือ เออ
เราหวังว่า ข้อมูลของเราสองคนที่ไปพบเจอมาหรือแชร์ให้เพื่อนๆฟังอ่ะอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะหรือมีข้อมูลอันไหนหรือคำถามอะไรที่อยากต้องการถามเราอ่ะก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวเราสองคนก็จะตอบถ้าตอบได้โอเคไปละ
อืม
บาย
บายจ้า
ฝากดูคลิปสมุยด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ